The Lisa Show สนับสนุนโดย ดาลัน ครีมบำรุงผิวสูตรน้ำมันมะกอก แดน่าสบู่เหลว สดชื่นละมุนผิว อินโดมีมีโกเร็งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้ง เส้นเหนียวนุ่มไม่เหมือนใคร มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven นิตยสารไทยแฟรนไชส์กูรู นิตยสารความรู้ด้านแฟรนไชส์ราย 2 เดือน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ The Lisa Show รายการวาไรตี้สำหรับผู้หญิงฉลาดเลือกค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการลงทุนในที่พักตากอากาศเนี่ยเปรียบได้เหมือนกับการลงทุนซื้อทองรูปพรรณเลยนะคะ เพราะว่าได้ใช้ประโยชน์ด้วยแล้วก็ยังเพิ่มมูลค่าในระยะยาวค่ะ ฟังแล้วน่าสนใจใช่ไหมคะ ติดตามได้ในช่วง Property and Travel ค่ะ Property and Travel สนับสนุนโดย โครงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอต้อนรับนะคะ รองศาสตราจารย์วิทยวัฒน์รุ่งเรืองผลค่ะ หัวหน้าภาควิชาการตลาด และกรรมการโครงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ถามอาจารย์วิทยวัฒน์ก่อนเลยดีกว่านะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแหมลงทุนซื้อบ้านพักตากอากาศนี่เหมือนซื้อทองเลยเหรอคะอาจารย์
ครับ
อันนี้จริงหรือเปล่าแล้วก็จริงๆแล้วมันเหมาะกับใครบ้างคะอาจารย์
ได้ครับก็อย่างนี้ครับว่าคิดง่ายๆเหมือนเวลาเราซื้อทองรูปพรรณนะครับเราก็มีความสุขเวลาที่เราใส่แต่ขณะเดียวกันเราเก็บเอาไว้เนี่ยนะครับก็เป็นการสะสมนะตัวทรัพย์สินซึ่งในอนาคตก็มีโอกาสที่จะขายเราได้กำไรเป็นการลงทุนประเภทหนึ่งตัวบ้านพักตากอากาศก็เหมือนกันนะครับแปลว่าถ้าเราเลือกซื้อบ้านพักตากอากาศที่เรามีความสุขกับมันเราได้ไปใช้ประโยชน์กับมันก็เหมือนกับได้ใส่ทองนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตัวอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับยิ่งยาวต่อไปเนี่ยนะตัวเวลามันเป็นหนึ่งในการลงทุนที่เอาชนะเงินเฟ้อนะเพราะว่าปกตินะค่าก่อสร้างค่าที่ดินเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นตลอดแปลว่าเราซื้อวันนี้นะถือไว้แล้วขายในอีก5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะมีกำไรถ้าเลือกถูกนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะเชื่อว่าหลายคนอาจจะเริ่มมองแล้วค่ะอาจารย์ว่าอยากจะลองหันมาลงทุนในบ้านพักตากอากาศบ้างต้องถามอาจารย์วิทยวัฒน์ดีกว่าค่ะว่าจะมีเทคนิคในการเลือกยังไงให้เหมาะสมกับเราด้วยแล้วก็ตรงกับความต้องการของตลาดด้วยค่ะอาจารย์
ครับก็ในการเลือกบ้านพักตากอากาศนะครับอันดับแรกเราเลือกทำเลก่อนนะครับซึ่งผมก็แนะนำก่อนว่าทำเลยอดนิยมนะที่ซื้อมาแล้วในอนาคตตั้งใจจะปล่อยขายเนี่ยค่อนข้างมีสภาพคล่องเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นในรัศมีที่อยู่ระหว่างประมาณเดินทางไม่เกิน3กิโลจากกรุงเทพนะครับแล้วก็โซนที่มีสาธารณูปโภคค่อนข้างพร้อมมีห้างสรรพสินค้าเดินทางสะดวกนะครับก็หนีไม่พ้นนะครับพัทยา
ค่ะ
หัวหินนะครับเขาใหญ่อันนี้คือต้องบอกว่าเป็น3ทำเลยอดฮิตที่มีสภาพคล่องมีของให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ถ้าถามว่าพอเราแต่ละทำเลต่างกันยังไงก็ต้องบอกก่อนครับว่าถ้า
ค่ะ ค่ะ
มองในเรื่องการลงทุนเป็นหลักเนี่ยนะครับผมคิดว่าพัทยาน่าสนใจตรงที่พัทยาเนี่ยนะครับมีทั้งตลาดคนไทยและต่างประเทศแปลว่าเรามีโอกาสขายต่างประเทศได้ด้วยรวมทั้งพัทยาค่อนข้างมีความสม่ำเสมอของการใช้บริการตลอดทั้งปีแปลว่าระหว่างทางถ้าเราคิดจะปล่อยเช่านะจะมีผู้เช่าค่อนข้างสม่ำเสมอกว่านะ
ค่ะ อืม
ถ้าตลาดทางหัวหินเนี่ยจะเป็นตลาดของคนกรุงเทพเป็นหลักนะครับเป็นครอบครัวคนที่มีฐานะนะตลาดต่างชาติจะมีสัดส่วนน้อยกว่าโซนพัทยาเยอะนะแปลว่าถ้าซื้อทางหัวหินเนี่ยนะครับ จะดีในช่วงวันเสาร์อาทิตย์กับช่วงปิดเทอมความสม่ำเสมอสู้พัทยาไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเน้นตลาดคนไทยเนี่ยคนไทยอยากมีบ้านพักตากอากาศทางโซนหัวหินมากกว่าพัทยาถ้ามองถึงฝั่งทะเลนะครับส่วนราคาก็พอๆกันนะฮะผมคิดว่าแล้วแต่เราชอบมากกว่าแล้วก็ถ้าท่านคิดว่าท่านอยากจะปล่อยให้ต่างชาติเช่ามีศักยภาพแบบนั้นก็พัทยาดีกว่าส่วนเขาใหญ่ผมคิดว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับเขาใหญ่เนี่ยก็มีอัตราเติบโตเรื่อยๆโดยเฉพาะช่วง
ค่ะ อืม
2-3 ปีหลังเนี่ยมีการโตแบบต่อเนื่องแล้วก็ถ้าพูดถึงราคาเนี่ยนะครับนะของอาคารชุดในทำเลดีๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเขาใหญ่ตอนนี้ราคาแค่ประมาณนะอาจจะครึ่งหนึ่งหรืออาจจะประมาณ 60% ของพัทยาหัวหินในทำเลดีๆเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
โอกาสเขาใหญ่ยังมีโอกาสที่โตขึ้นไปได้อีกนะได้อีกแล้วราคาวันนี้เนี่ยยังถูกกว่าแปลว่าถ้า5ล้านซื้อคอนโดแถวพัทยาหัวหินเนี่ยนะครับก็อาจจะได้ห้องสัก40กว่าตารางเมตรนะถึง50ตารางเมตรแต่ถ้าเขาใหญ่เนี่ยนะครับก็อาจจะได้ถึงประมาณ
ยังเติบโตได้อีกค่ะ
80-90 หรือเกือบ100ตารางเมตรของอาคารชุดนะอันนี้ก็แปลว่า ก็น่าสนใจทั้ง3ตลาดผมคิดว่า อย่างที่บอกคล้ายๆซื้อทองรูปพรรณครับชอบแบบไหนดีกว่านะถ้าชอบทะเลก็ไปเลือกเลยนะพัทยาหัวหินถ้าชอบนะภูเขาเขาใหญ่ก็น่าสนใจ
อืมค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เริ่มมีบทบาทสำคัญมากนะคะในเรื่องของการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ต้องถามอาจารย์ค่ะว่าตอนนี้มันเริ่มมีบทบาทสำคัญในแง่ไหนคะ
ครับสำหรับบ้านพักตากอากาศนะครับก็ต้องเรียนก่อนเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราซื้อบ้านพักตากอากาศมาระหว่างที่เราไม่อยู่เองเนี่ยเราไม่รู้จะปล่อยเช่ายังไงนะก็อาจจะต้องไปพึ่งนิติบุคคลของอาคารชุดที่นั่นบ้างนะหรือนะผู้ประกอบการประเภทหาผู้เช่าในพื้นที่บ้างแต่ว่าต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับหลายคนเลยครับที่ซื้อบ้านพักตากอากาศแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอามาประกาศปล่อยเช่านะครับผ่านโซเชียลมีเดียผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กได้แล้วเราก็สามารถที่จะคัดตัว
ค่ะ
ผู้เช่าได้ด้วยซ้ำไปคือเขาสามารถติดต่อตรงได้โดยไม่ต้องผ่านนายหน้าแล้วก็ตัวนะผู้มีเจ้าของเองก็สามารถที่จะเสนอราคาส่วนลดพิเศษในช่วง low season ได้นะก็ทำให้เรียกว่านะมีโอกาสที่จะขยายให้มีผู้เช่าได้มากขึ้นนะครับรวมทั้งการ ขายในอนาคตเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งโบรกเกอร์แต่ว่าเป็นการประกาศขายเองผ่านโซเชียลมีเดียเองก็น่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วก็ระยะหลังเองต้องเรียนว่าตลาดของอาคารชุดนะครับหรือว่าบ้านพักตากอากาศเนี่ยนะครับที่เจ้าของปล่อยเช่าเองเริ่มมาเป็นตลาดที่เป็นคู่แข่งของโรงแรมด้วยซ้ำไปนะฮะอาทิเช่นถ้าพัทยาหัวหินเนี่ยนะครับช่วง high season เนี่ยนะครับโรงแรมแพงนะฮะบ้านพักตากอากาศเนี่ยถ้าเรามีสัก
ค่ะ
2,500 เนี่ยไปพักโรงแรมอาจจะได้ห้องเล็กๆ1ห้องแต่ว่าถ้ามาเลือกเช่าอาคารชุดนะครับริมทะเลเนี่ยนะที่เจ้าของปล่อยเช่านะ 2,500 บาทนี่อาจจะได้ two bedroom นะซึ่งห้องใหญ่กว่าแต่ไม่มีอาหารเช้า
ค่ะ
ซึ่งก็กลายเป็นแนวโน้มใหม่เหมือนกันครับของนะคนกรุงเทพที่เริ่มมองหานะ พักอาคารชุดตากอากาศที่มีคนปล่อยเช่าผ่านโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กแทนการที่ติดต่อผ่านโรงแรมโดยตรงครับ
ได้ฟังขนาดนี้น่าสนใจใช่ไหมคะคุณผู้ชมอย่างนี้อาจารย์แนะนำอีกสักนิดนึงได้ไหมคะเผื่อใครที่ชมรายการ The Lisa Show วันนี้แล้วเริ่มอยากจะหันมาสนใจลงทุนในบ้านพักตากอากาศต้องเริ่มยังไงดีหรือต้องพิจารณายังไงดีว่าเราเหมาะสมหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ผมอย่างนี้ครับต้องบอกว่าคนที่จะลงทุนประเภทนี้เนี่ยนะครับด้วยความที่สภาพคล่องมันอาจจะสู้อาคารชุดในตัวเมืองไม่ได้แล้วก็การปล่อยเช่าเนี่ยนะครับผู้เช่าก็ไม่ได้สม่ำเสมอแบบอาคารชุดในเมืองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เหมาะสำหรับนะน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงานแล้วอยากจะซื้อนะ อสังหาริมทรัพย์เพื่อจะลงทุนผมคิดว่าต้องมีเงินเย็นๆนิ่งๆนะครับคือต้องมีฐานะพอสมควรดีกว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะฮะแล้วก็น่าจะเป็นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับหลังที่2หลังที่3มากกว่าก็คือนอกจาก1คือ ที่พักอาศัยที่เขาอยู่เองนะฮะ2คือถ้าคิดว่าจะลงทุนเป็นอันดับแรกๆเนี่ยผมยังคิดว่าอาคารชุดในตัวเมืองนะครับยังน่าสนใจกว่าส่วนคอนโดตากอากาศน่าจะเป็นทางเลือกถัดมาที่สำหรับผู้ที่มีเงินแล้วก็ต้องการกระจายความเสี่ยงรวมทั้งต้องการใช้ประโยชน์เองด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจรับคำปรึกษาเรื่องของการซื้อที่พักตากอากาศนะคะหรือว่าศึกษาต่อนะคะในระดับปริญญาโทอบรมคอร์สระยะสั้นนะคะก็สามารถติดต่อไปได้เลยที่นี่ค่ะโครงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ตรงนี้นะคะแล้วก็เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของลิซ่าด้วยนะคะรองศาสตราจารย์วิทยวัฒน์รุ่งเรืองผลค่ะขอบคุณค่ะ
Property and Travel.
Satellite Guide นิตยสารที่ทุกบ้านต้องมี ครบครันทุกเรื่องราวของคอดาวเทียม และวันนี้พร้อมแล้วบน iPad ของคุณ Satellite Guide นิตยสารโทรทัศน์ดาวเทียมฉบับแรกของเมืองไทย
ช่วงช็อปสมาร์ทฉลาดช็อปวันนี้ค่ะลิซ่ามีเทคนิคในการเลือกซื้ออัญมณีและเครื่องประดับนะคะทั้งเพื่อการสวมใส่เพื่อความสวยงามแล้วก็รวมทั้งใครที่สนใจเรื่องของการลงทุนในพลอยนะคะเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเนี่ยห้ามพลาดช็อปสมาร์ทฉลาดช็อปค่ะ
ช็อปสมาร์ทฉลาดช็อป
สนับสนุนโดย ธัญมณี ศูนย์รวมอัญมณีและเครื่องประดับ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณชายพงษ์นิยมกิจค่ะ ซึ่งเป็นอุปนายกสมาคมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี รองประธานหอการค้าจันทบุรีฝ่ายอัญมณีนะคะ แล้วก็เป็นกูรูด้านพลอย เป็นผู้บริหารค่ะร้านธัญมณีจากจังหวัดจันทบุรีด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณหนึ่งนะคะ ค
สวัสุดีครับ
ณหนึ่งเนี่ยเป็นกูรูด้านพลอยนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้ไหนๆมารายการเราแล้วเนี่ยอยากให้แนะนำเทคนิคก่อนเลยดีกว่านะคะในการเลือกซื้ออัญมณีและเครื่องประดับ โดยเฉพาะเรื่องของพลอย
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ทองด้วย
ครับผม
มีเทคนิคไงคะ
ก็เบื้องต้นเลยนะครับ เรื่องของการเลือกซื้อพลอยซึ่งมีความรู้ คนมีความรู้ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ก็มีหลักการง่ายๆ4ประการนะครับ ก็คือคล้ายๆเพชร1ก็คือเรื่องของความสะอาด นะครับ2ก็คือเรื่องของการเจียระไน3ก็คือเรื่องของสี
ค่ะ
แล้วก็4เรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับ ซึ่งหลักการง่ายๆคือเรื่องมลทินจะเป็นส่วนหนึ่งหลักของคุณภาพบอกถึงคุณภาพของพลอยชนิดนั้นๆเลยนะครับ หลักการง่ายๆคือว่ายิ่งมีมลทินน้อยเท่าไหร่ ก็กลายเป็นพลอยที่มีคุณภาพสูงเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับพลอยที่มีมลทินมากๆนะครับ อันดับ2คือเรื่องของสี สีเนี่ยในหลักการปกติเนี่ยจะไม่เหมือนเพชรนะครับ เพชรเนี่ยคือต้องเน้นขาวไว้ก่อน แต่พลอยเนี่ยเมื่อมีหลักของสีนั้นไม่ว่าจะเป็นทับทิมที่มีสีแดงเนี่ยยิ่งเข้มก็ต้องยิ่งมีมูลค่าสูงกว่านะครับซึ่งมีพลอยน้อยชนิดมากๆที่ยิ่งสีอ่อนแล้วจะยิ่งแพงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเกินจากบุคคลทั่วไปที่จะหาซื้อกัน
ค่ะ
แต่โดยหลักการปกติก็คือพลอยสีเข้มก็มักจะมีคุณภาพที่สูงกว่าพลอยสีอ่อนๆ อันดับที่3คือเรื่องของการเจียระไนนะครับ
ค่ะ
เจียระไนเนี่ยก็จะว่าถ้าเกิดมีการเจียระไนที่มีคุณภาพสูง มีสัดส่วนสมบูรณ์ ประกายของพลอยชนิดนั้นๆเนี่ยก็จะออกมาค่อนข้างดี คุณภาพของพลอยชนิดนั้นก็จะค่อนข้างจะต้องสูงกว่าพลอยที่ มีการเจียระไนที่ค่อนข้างจะไม่ประณีตนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของทองนะครับ ทองเนี่ยเนื่องจากในประเทศไทยเราเองเนี่ยมีความเฉพาะของทองอยู่ก็คือเราจะนิยมในเรื่องของทอง 96.5% ซึ่งคือเป็นทองรูปพรรณพอมาเป็นทองและเครื่องประดับจิวเวลรี่ที่มาประดับเพชรประดับพลอยเนี่ยก็ต้องมักจะต้องนิยมใช้ทอง
ค่ะ
22K หรือทอง 90% นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อทองใดๆก็ตามในประเทศไทยเนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ยต้องมี 18K หรือ 75% เป็นอย่างต่ำๆ เนื่องจากว่า ทองที่ต่ำกว่านี้เนี่ยมักจะมีมูลค่าค่อนข้างจะไม่สูง ถ้าเกิดท่านใดไปเจอร้านค้าที่ใช้ทองที่เปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า 75% แต่อยู่ในราคาที่ระดับเดียวกับทอง 22K หรือทอง 90% เนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงดีกว่าค่ะ
เพราะว่าแปลว่าทางร้านค้านั้นๆเนี่ยอาจจะใช้ทองคุณภาพต่ำแล้วก็มาบวกอยู่ในราคาที่สูงเกินจริงนะครับ สุดท้ายเนี่ยที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการเลือกซื้อเครื่องประดับ หรือเลือกซื้ออัญมณีต่างๆ ก็คือความน่าเชื่อถือของร้านค้า แล้วก็ความน่าเชื่อถือของพลอยชนิดนั้นๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือทางผู้ที่ซื้อเนี่ยควรจะไปเสาะหาร้านค้าที่มีการรับรองชัดเจนจากสถาบันต่างๆในประเทศ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าเมื่อซื้อเครื่องประดับหรืออัญมณีไปแล้วเนี่ยมีปัญหา หรือต้องการรับบริการหลังการขายเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปตามหากันให้เหนื่อย
ค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคในการเลือกซื้อพลอยและเครื่องประดับแบบฉลาดเลือกนะคะจะได้มั่นใจด้วยนะคะ
ครับ
นี่เชื่อว่าคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติเองเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็นิยมเลือกซื้อพลอยและเครื่องประดับเนี่ยเพื่อเสริมราศีหรือว่าเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยอย่างคนไทยเนี่ยก็จะมีความเชื่อหลายๆอย่างอันนี้มีผลไหมคะเวลาลูกค้าเข้ามาที่ร้านธัญมณี
อ่า ครับ ครับ อ่า ต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้มีผลมากนะครับแล้วก็เป็นเทรนด์หลักในการเลือกซื้อหาอัญมณีสำหรับผู้ที่จะนำไปใช้เพราะอย่างลือว่าอย่างหนึ่งเนี่ยพลอยทุกชนิดคือ
ค่ะ
gemstone เนี่ยก็คือก้อนแร่ธาตุหินจากดินซึ่งมันได้สะสมพลังไว้ค่อนข้างเป็นระยะเวลานานๆเป็นพันๆปีนะครับเพราะฉะนั้นพลอยแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีพลังของมันอยู่กับตัวแต่พลังของแต่ละตัวเนี่ยก็อาจจะเหมาะสมกับคนที่เกิดในวันที่ไม่เหมือนกันและวันนี้ก็จะมาขอแนะนำคำแนะนำง่ายๆนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันต่างๆนะครับว่าเหมาะกับพลอยชนิดใดบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็คนที่เกิดในวันจันทร์นะครับก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับ
ค่ะ
ในการใส่พลอยนิลหรือพลอยสีดำนะครับ อันดับที่2นะครับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับก็เหมาะอย่างยิ่งในการที่จะสวมใส่พลอยบุษราคัมหรือพลอยสีเหลือง Yellow Sapphire อันดับที่3นะครับในวันพุธกลางวันนะครับเราจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับพุธกลางวันก็จะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ใส่มุกดาหารหรือพลอย moonstone พุธกลางคืนนะครับก็จะเหมาะมากสำหรับผู้ที่ใส่เพชรและไข่มุกนะครับก็จะทำให้เสริมสร้างความร่ำรวยเป็นอย่างมากนะครับ ในวันพฤหัสนะครับพลอยที่เหมาะอย่างยิ่งในการสวมใส่เพื่อเสริมสร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองก็คือทับทิม King of Gemstone เป็นพลอยสีแดงสดที่มีมูลค่าสูงที่สุดในบรรดาพลอยทั้งหมดนะครับในวันศุกร์นะครับก็พลอยที่เหมาะอย่างยิ่งก็คือพลอยเพทายหรือโกเมนนะครับเป็นพลอยที่หาได้ง่ายนะครับในจังหวัดจันทบุรีนะครับในปัจจุบันนี้วันเสาร์นะครับก็จะเป็น Queen of Gemstone ก็คือพลอยไพลินหรือ Blue Sapphire นั่นเองนะครับแล้วก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ ต้องการที่ชอบที่จะเล่นหุ้นหรือเล่นทองคำเสี่ยงดวงต่างๆนะครับก็จะช่วยให้มีสัญชาตญาณในการตัดสินใจได้ค่อนข้างดีมากนะครับและสุดท้ายนะครับเป็นความ อาจจะเป็นหลักการความเชื่อที่ไม่เหมือนกันนะครับก็คือพลอยเขียวส่องหรือพลอย Green Sapphire ก็จะเหมาะยิ่งสำหรับผู้ที่ใส่ในวันอาทิตย์ครับผม
นี่นะคะก็เป็นเทคนิคการเลือกซื้อพลอยให้เหมาะกับราศีหรือว่าวันเกิดของคุณนะคะโดยเฉพาะวันนี้คุณหนึ่งกูรูด้านพลอยเนี่ยมาเน้นในเรื่องการใส่เพื่อเสริมในเรื่องของความมั่งคั่งเรื่องของการค้าขายการลงทุนเชื่อว่าน่าจะถูกใจคุณผู้ชมกันนะคะ
ครับ ครับการค้าขายใช่ครับ ใช่
แล้วก็ปิดท้ายหนึ่งคำถามที่เกริ่นไว้เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะพอจะมีความรู้เรื่องของทองเรื่องของเพชรในส่วนของการลงทุนแล้วแต่ว่าเรื่องของพลอยเนี่ยบางคนอาจจะมองว่ายังเป็นเรื่องใหม่จริงๆแล้วมันเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีให้ผลตอบแทนที่ดีมากนะครับแล้วก็ดีกว่าเพชรค่อนข้างมากเพราะว่าจาก หลักฐานที่เราเห็นแล้วเก็บข้อมูลมานะครับเพชรเนี่ยเรามีอัตราการเติบโตของราคาอยู่แค่ประมาณ 5-10% ในเวลาประมาณ 2-3 ปีนะครับซึ่งโอเคเพชรเนี่ยมีราคามาตรฐานทุกคนเลยกล้าซื้อนะครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยพลอยที่ผมบอกหลักการไว้เบื้องต้น 4-5 ประการเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราสกรีนในเรื่องของคุณภาพได้ระดับหนึ่งละ แล้วก็มีสถาบันต่างๆมารองรับเนี่ยก็ทำให้ความน่าเชื่อถือของพลอยเม็ดๆนั้นเนี่ยมันแท้ไม่แท้เนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ซื้อได้ค่อนข้างง่ายขึ้นทีนี้จะมาบอกว่ามันช่วยยังไง ก็มันช่วยให้ผู้ที่ไม่มีความรู้หรือความรู้ไม่มากเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำซื้อพลอยเข้ามา แล้วเมื่อเวลามันผ่านไปเนี่ยจากสถิติที่ผมได้เก็บมานะครับพลอยไม่ว่าจะเป็น ruby ทับทิม blue sapphire ไพลินทัวมาลีนนะครับที่เป็นตระกูลหนึ่งที่คนจีนนิยมมากเนี่ยมีอัตราการเติบโตของราคาถึง 150%
อืม
นะครับสมมุติวันนี้คุณซื้อพลอย 1,000 บาทนะครับตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
วันนี้คุณสามารถนำมาขายได้ประมาณ 2,500 บาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นพลอยเนี่ยมีอัตราการเติบโตของราคาค่อนข้างมากเหตุผลนะครับมีเพราะว่าพลอยเนี่ยเป็นแร่ธาตุและสินเป็นแร่ธาตุสินทรัพย์ที่อยู่ในดินเนี่ยที่มีจำนวนน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณพื้นที่ในโลกเรานะครับเพราะเมื่อจำการขุดมาใช้แล้วมันก็หมดไป
ค่ะ
แล้วคุณภาพดีๆมันมักจะมาขึ้นมาก่อนเสมอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความต้องการเหมือนเดิม หรือความต้องการสูงขึ้นแต่ปริมาณของ supply มันน้อยลงราคามันถีบตัวค่อนข้างเร็วและจริงๆนะครับก็คือปัจจุบันนี้ถ้าเมื่อไหร่คุณสามารถที่จะหาพลอยที่มีคุณภาพดีนะครับแล้วก็มีความมั่นใจว่ามันพลอยแท้เนี่ยการเก็บพลอยไว้เป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตของตัวเองเนี่ยก็เป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำมากแล้วก็สามารถที่จะให้ผลตอบแทนสูงเมื่อระยะเวลาผ่านไปในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ
ใครที่สนใจรับคำปรึกษานะคะเกี่ยวกับการเลือกซื้ออัญมณีและเครื่องประดับหรือว่าอยากจะเลือกซื้ออัญมณีสวยๆที่เรามาโชว์ในรายการวันนี้นะคะก็สามารถติดต่อคุณหนึ่งไปได้เลยที่ร้านธัญมณีที่จังหวัดจันทบุรีค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นร้านเดียวเลยนะคะในจังหวัดที่ได้รับเป็นการการันตีค่ะจากกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ได้รับ Thailand Trust Mark ด้วยนะคะเชื่อใจได้แน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของลิซ่าด้วยนะคะกูรูด้านพลอยและผู้บริหารจากร้านธัญมณีค่ะคุณชายพงษ์นิยมกิจขอบคุณค่ะ
ครับ
ช็อปสมาร์ทฉลาดช็อป
Satellite Guide นิตยสารที่ทุกบ้านต้องมี ครบครันทุกเรื่องราวของคอดาวเทียม และวันนี้พร้อมแล้วบน iPad ของคุณ Satellite Guide นิตยสารโทรทัศน์ดาวเทียมฉบับแรกของเมืองไทย
ทางด่วนสุขภาพโดยดร.สู
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมปัญหาหลุมสิวเนี่ยเป็นปัญหาของทุกท่านนะคะถึงแม้ว่าเทคโนโลยีใหม่บางครั้งเนี่ยจะเห็นว่ามีราคาแพงแล้วก็เจ็บตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถหาวิธีตามธรรมชาติซึ่งจะทำให้ราคาถูกกว่าพร้อมทั้งได้ผลดีมีประสิทธิภาพอย่างเด่นชัด หลุมสิวเนี่ยครั้งแรกก็เกิดจากคนชอบบีบแคะแกะเกาแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้ออักเสบสาเหตุอีกอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อเชื้อแบคทีเรียเข้ามาเนี่ยมันก็เกิดการลุกลามแล้วก็เป็นรอยลึกเป็นแผลเป็นกามพันธุ์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดหลุมสิวได้วิธีการรักษาหลุมสิวเนี่ยมีหลายวิธีวิธีแรกก็คือใช้ chemical peeling ก็คือใช้สารเคมีหรือว่าใช้ derma roller ซึ่งกลุ่มเหล่านี้เนี่ยอาจจะติดเชื้อได้เนื่องจากว่าไปทำให้ผิวเนี่ยเกิดการอักเสบมีเลือดออกถ้าเราเจอ วิธีที่เป็นธรรมชาติโดยการใช้ Delicate Peeling บวกกับสารวิตามินเรียกว่าพวก Super DNA เงี้ยเพื่อไปช่วยร่วมด้วยช่วยกัน ผิวหน้าคุณก็จะขจัดไอ้ตัวหน้าหยาบอันเกิดจากหลุมสิวได้ สารที่เป็นตัวบำรุงให้เซลล์ใหม่เกิดขึ้นและเรียบเนี่ยสกัดมาจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกที่เรียกว่า T4N5 Endonuclease Enzyme สามารถที่จะเข้าไปซึมซาบเข้าไปสู่ส่วนลึกของผิวหนัง แล้วก็ไปปรับสภาพผิวในระดับที่ลึกมากๆเนี่ยนะคะให้เซลล์เกิดขึ้นมาเนี่ย เรียงตัวเรียบ มันเปรียบเสมือนกับสารที่ไปบำรุงผิว นอกเหนือจากนั้นเรายังมีสารอื่น ซึ่งจะช่วย ในการปรับสภาพให้เซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ เรียงตัวเรียบหลุมสิวก็จะตื้นขึ้น เมื่อร่วมด้วยช่วยกันแล้วใบหน้าของคุณก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องหลุมสิวได้ โดยที่ไม่เกิดการเจ็บตัว แล้วก็สามารถจะใช้เองได้ที่บ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง ท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องใบหน้าขรุขระอันเกิดจากหลุมสิว สามารถที่จะมาปรึกษาและก็โทรมาได้นะคะ10 สายแรกเรามีรางวัลให้ท่านค่ะ
สำหรับแฟนๆ รายการ The Lisa Show สามารถโทรมาสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ หรือพูดคุยปัญหาสุขภาพฟรีกับดร.สูได้ที่หมายเลข 02 790 1999 และ 081 849 3410 หมดเวลาของรายการ The Lisa Show แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการหรือว่าร่วมสนุกกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถเลือกซื้อสินค้าคุณภาพในช่วง Shop Smart ฉลาดช็อปของเราใน Facebook Fanpage ของ The Lisa Show ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ เครื่องประดับเพชรแล้วก็อัญมณีสวยๆ จากร้านธัญมณีจังหวัดจันทบุรีค่ะหมดเวลาจริงๆแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
The Lisa Show.